สวัสดีค่ะ มาชมผักสลัดกันนะคะ น้องเนี้ยได้ประมาณ1เดือนแล้วนะคะ 30 วัน พร้อมเก็บกินมาก โดนแดด แต่ก็เก็บเป็นบางส่วนแล้วแหละ แต่แค่ลิใบใต้กินไม่กล้าตัดทิ้งเสียดายมาก ลูกค้ามาถามซื้อ ขายยกกระถางให้เลย อันนี้จะเป็นน้องเพิ่งลงถุงนะคะ แดด ยิ่งโดนแดดยิ่งสีเข้มยิ่งสลัดยิ่งสีม่วง สลัดม่วงจำชื่อไม่ได้ว่าชื่อน้องอะไรอะ แดด สีไม่ค่อยสวยเลยค่ะแดด เนี่ยค่ะ ต้นไหนที่โดนเก็บกินแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ งามๆทั้งนั้น แอวลันปัดลันปัดลันปัด แอวลันปัดลันปัดลันปัด อันนี้จะเป็นฟิลเล่ ค่ะ น้องตัวนี้ชื่อฟิลเล่อะ สีเขียวๆใบหยิก ยิ่งโดนแดดยิ่งหยิกยิ่งสีใหญ่มากเลยค่ะ น้องผัก สวยมาก